กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาไสวเนาะค่ะ คุณตาไสวค่ะ เพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยขี่เรืออยู่กลางน้ำเนาะค่ะ แล้วก็ฝันเห็นเต่าถอยก้นหรือว่าถอยหลังเนาะค่ะ อยู่ดินทรายค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตาสมัยเพิ่นสิให้แนวทางโตเลขแนวใดค่ะ กะไปฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณตาสมัยค่ะ
ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ
คร
คุณตาไสัวค่
บ
ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ
ะ
คุณตาไสวค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาไสวค่ะ ค่ะ คุณตาไสวนี่เพิ่นฝันต่องวดค่ะท่านผู้ชม ค่ะความฝันของคุณตาสิเป็นจั่งใดก็ให้คุณตาเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ
จักมันสิจั่งใดจั่งว่า เออ
ค่ะ ฝันว่าจั่งใดค่ะ
ฝัน ว่าเห็นเด็กน้อยยังว่าขี่เรือ เรือลำบักใหญ่หนึ่ง
ค่ะ
มันขี่ผู้เดียว มันพายไปอยู่รวยรวยอยู่ เอิ้นถามมัน มึงสิไปไสล่ะหำ ตัว
ค่ะ
มันก็บ่ปากใส่เลย มันก็ยิ้มอยู่ มันไป โอ้ย มึงบ่ย้านปลาฉลามกินมึงบ่ พายลงไปเลิกแท้งใส่ตัว บาดนี้มันก็พายไปจั่งซั่นล่ะ โง่มา โง่มากับ มาเห็นอันนั้น มาเห็นอันเต่า เต่าตัวหนึ่งบาดนี้ เต่าตัวหนึ่งนั่น อันนั้น
จั่งใดต่อค่ะคุณตา
เออ ก็อันนั้น ก็ไปพ้อเต่าคือเก่า ยังว่าเต่ามันอยู่ในฮ่อง มันเอาก้นมันเทียนดินทรายอยู่ มันหยับลง หยับลง หยับลงได้ บาดมันบ่แล่นเด้
ค่ะ
ค่ะ
มันอยู่ในห้วยนั่นล่ะ ห้วยตัวนั้นล่ะ ห้วยตัวไปพ้องวดก่อนนั่น
ค่ะ
บาดนี้ก็บ่เอามันดอก ตัวมันยังน้อยโพด มันยังใหญ่กว่านี้ก็ไคอยู่
เต่าก็เป็นเต่าน้อยบ่คุณตาบ่
เออ ก็เลยบ่ได้เอาหน้าเต่าน่ะ
ค่ะ
ฮ่อง ฮ่องนี่มันก็สิเป็นห้า บ่เป็นห้าก็เป็นหกนะฮ่อง เต่า
เต่าที่ลุงฝัน
เต่าก็สัตว์สี่เท้า
ค่ะ
มัน 46 นี่ล่ะ บ่ 46 ก็ 45 นี่ล่ะ
เต่าจักโตลุง
เต่าตัวหนึ่ง
เต่าตัวหนึ่ง
เอาก้นฮ่อน ฮ่อน ฮ่อนลง
ฮ่อนลง ฮ่อนลง
ฮ่อนลงดินทราย
เออ มันสิเป็นเลขล่างบ่ แต่ว่าเฮาว่า
ค่ะ
ค่ะ
เป็นก็เป็น 46 เด้อ เลขล่างงวดนี้ เต่าก็สี่ขา ห้วยก็บ่เป็นห้าก็เป็นหก บ่ 46 ก็ 45 นี่ล่ะ แต่ว่า ตัวเลขบนนั่นมันเด็กน้อย เด็กน้อยมันอยู่ใน มันพายเรือ จังหวะ
ค่ะ จังได๋ต่อคุณตา
แต่ว่ากับเลขบนกับมันอันนี้กับตัวเด็กน้อยขี่เฮือนั่นน่ะ
ค่ะ
เออ มันขี่วน วน แต่ว่าระวังปลาฉลามกัดมึงเด้อ แต่ว่ามันก็อวยหน้าเหลียวมา มันก็หัวยุ่มๆ มันน้ำมันก็สิเป็น 1 หรือ 116 บ่
116
เออ 115 116 บ่ จะว่าเฮาว่า
ค่ะ เรือนี่
น้ำกว้างขนาดนี้ น้ำเนี่ยคือน้ำทะเลนี่ เฮือน่ะตีเป็น 6 กันละ พันสุดนั่นบ่เห็นบ่เด็กน้อย
ค่ะ ค่ะ
นอนอยู่ในเฮือมันออก 61
ค่ะ
อันนี้เด็กน้อยยังพายอยู่เด้
บ่ได้นอน
บ่ได้นอนแล้วมันพายของมันอยู่
ค่ะ
ใส่ละหมู่มึงเท้า มันก็เหลียวมา มันก็บ่ปากใส่เด้ แต่ว่ามันหักยิ้มมาใส่อยู่ มันก็พายไปของมันติแหละ
ค่ะ
เออ น้ำนั่น อุ้ย กว้าง น้ำจานผ่านเลย มึงอย่าลงไปเลิกได้ แต่ว่าปลาฉลามกินหัวมึงได้ตัว
ปานนี้เพิ่นว่าจังได๋บัดนี้
มันก็บ่ปากยังว่า มันก็พายไปบ้านเจ้าของก็เลยเลาะฟังมันมาทั้งพี้ มาก็พอดีหูเมือ
ก็พอดีหูเมือ
เออ มีเท่านั้นแหละ
เด็กน้อยก็เด็กน้อยจักคนตา
เด็กน้อยผู้เดียว
ผู้เดียว บัดนี้สิแปลเป็นตัวใดอันเด็กน้อยนี่กับน้ำนะ
โย น้ำก็สิเป็น 1 เด็กน้อยก็เป็น 1 เฮือก็สิเป็น 6
116 สิได้เนาะ
เออ 116 มันสิเป็นไปบ่จังหวะ
116
เฮือ
ก็บ่แน่เนาะ
เฮือนี่เป็น 6 เนาะ
เฮือเป็น 6 แน่นอนเลยเฮือ
ค่ะ เด็กน้อยก็เป็น 1 น้ำก็เป็น 1 611
116 611 นี่ล่ะ เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังไว้นะมันซื้อ
ค่ะ
เพิ่นสิตัดเล่นเอาดอกเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
116 611
ค่ะ
ค่ะ
แต่แม่น้ำนี่แม่น้ำกว้างบ่
โอ้ย ตา กว้างแม่น้ำนั่น คันพันเห็นแม่น้ำกว้างๆ นั่น น้ำนั้นมันต้องมีเป็นหนึ่งโลด แม่นว่าสิลอยขวมน้ำฮ่องน้ำใดก็ยังเป็นหนึ่งอยู่เด้ คันพันเห็นน้ำนั่น มันเป็นจังซั่น
ค่ะ สำหรับส่วนตัวโตลุงวะ ค่ะ
แต่ว่า
น้ำก็หนึ่ง
เอิ้นมา เอิ้นเข้ามา มันบ่เข้ามาเลยเด้
เด็กน้อยนะ
เออ มันบ่มาเลย มันก็ไปของมันอยู่ แต่ว่ามันเหลียวมาอยู่ มันยิ้มใส่อยู่ มันหากบ่โง่มาหาเฮา มันก็พายไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ
ลุงก็ยังห่วง
เช่นว่าห่วงมันว่า อุ้ย มึงอย่าลงไปเลิกเลยได้ ถ้าปลาฉลามสวบมึงได้ผู้เดียว ใส่ละหมู่มึง คือบ่มีหมู่มีพวก ตัวเพิ่นว่า ถามมันนะ
ค่ะ
มันคือหารลงไปจังซั่นว่า แม่น้ำใหญ่ แต่ว่าเลขก็เลขใหญ่ล่ะ เลขตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
เออ แม่น้ำกว้าง แม่น้ำใหญ่
เพิ่นพายเรือผู้เดียวเพิ่นบ่
แต่ว่าน้ำหกนี่มาอีกเลยล่ะหกนี่
เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ชายก็นำหกเนาะ
มักแฮงแม่นบ่ลุง
มักแฮง เพราะว่าเด็กน้อย อันนั้นเด็กน้อยขี่เฮือมันก็เป็นหกแล้วเฮือ ค่ะ นั่น บาดนี้เต่ามันขวดอยู่ในห้อง อยู่ในกลาง อยู่ในห้องพุ้นเด้นี่ห้อง
อันเต่านี่ในห้องบ่
เออ มันเอาก้นมันถุย ถุย ถุย มันก็บ่ใหญ่ปานใดดอกเต่านั่น น้อยๆ หนึ่งดอก เจ้าของก็เลยบ่ได้เอา ก็ไปนั่งเหลียวเบิ่งมันอยู่เด้
ค่ะ
มันเอาก้นฮ้อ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 นลง หัว เต่าน้อยมันมีตัวสายนี่ตัวเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยขึ้นไป ย่างขึ้นไป ออกจากหั้นโค้งไปพู้นก็ไปพ้อเด็กน้อยนั่นแหละขี่เรือ
ตัวขี่เรือ
ค่ะ แต่ว่าเต่าเพิ่นฮ้อนก้นลง ลงนี่ก็สิบ่ลงตัวหนึ่งบ่ลุง
บ่ฮู้
หรือว่าสิเป็น 36 ได้บ่
บ่ฮู้ แล้วแต่สิแปลเอา
จากสี่มาเป็น
เต่านี่มันสัตว์สี่เท้าอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเต่าเนาะ
ค่ะ
มันก็มีสี่ขา
บ่ 16 ก็แม่น 46 นะ สองโตนี่
ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมทางบ้าน
บ่มีตัวสิแปลไปได้
ค่ะ
ตีได้ตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะอันเต่าฮ้อนก้นนี่เนาะ
ค่ะ
เออ
ฮ้อน ฮ้อนลงนี่
ค่ะ
ค่ะ
จังว่าไปฮอดก็พอดีไปเห็นเด็กน้อยขี่เฮือออกจากเต่าไปแล้ว โค้งไปไกลเติบเลย เฮ้ย โอ้ย แม่น้ำมันยังจานผ่านอยู่ เดียวไปเป็นหมอกอยู่
แต่ว่าเด็กน้อย
บาดนี้เด็กน้อยมันไปไกลเติบประมาณ 2 เส้น เส้นกว่าๆ นี่ละ บ่พอ 2 เส้นดอก
ค่ะ
ก็เลยเอิ้นใส่มัน บาดนี้ โอ้ย ไสละหมู่มึงคือขับเรือไปผู้เดียวยาวๆ อยู่เท้าตัวว่า
ค่ะ
มันก็เหลียวมาอยู่ มันหากบ่ว่าจังไดเด้
ค่ะ
บ่มีหมู่ มึงจะได้จะหันลงไปว่า บาดนี้ มันก็บ่ปาก มันเหลียวมา มันก็ยิ้มใส่อยู่เด้ มันหากบ่ นี่มันก็ไปของมัน บักก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของก็เลย อุ้ย แม่น้ำกว้างปานนี้ได้ มึงจะมาหาอยู่ผู้เดียว เฮาว่า บาดนี้เฮาขึ้นจากห้อง พังมันไปไปพุ้นก็พอดีไปฮู้เมือเอา
ค่ะ เรื่องราวความฝันของลุงก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ให้แนวทางค่ะตัวเลขของคุณตาไสวเนาะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เลขของคุณตาไสวค่ะ 46 ค่ะ เพิ่นฝันเห็นเต่าฮ้อนก้นอยู่เลาะฮ่องเนาะค่ะ เลาะห้วยเลาะฮ่องค่ะ เพิ่นตีห้วยฮ่อง บ่เป็น 46 กับ 45 เนาะค่ะ เพิ่นว่าเป็นเลขล่างค่ะ 116 ค่ะ 116 คุณตาไสวเพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยพายเรืออยู่กลางแม่น้ำใหญ่เนาะค่ะ เพิ่นตีน้ำเป็นหนึ่ง เด็กน้อยเป็นหนึ่ง เรือเป็นหกค่ะ 116 เนาะค่ะ เลขของคุณตาไสวค่ะ วันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำแน่เด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสาน ขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกะสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กับตัวเลขของคุณตาไสวเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ